สวัสดีครับในรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ มาติดตามเรื่องของกองทัพอากาศนะครับ ที่สร้าง ห้องน้ำ54 ล้าน แล้วก็ปรับปรุงห้องที่ประทับอีก750 ล้านครับว่ามันเท็จจริงประการใดยังไงนะครับ พอดูเพจผมเห็นจากทวิตเตอร์ของคุณเวสารัตน์นะครับเวสารัตน์ คณะก้าวหน้านนทบุรีครับนี่ฮะ ก็ ท่านก็เขียนว่าอย่างนี้ครับ ทำห้องน้ำไป54 ล้าน ทบ.บอกยังไม่หรูพอ จ้างการบินไทยปรับปรุง ห้องที่ประทับอีก750 ล้าน สุดสวิงลิงโก้ อีโต้บัมแต่ผมมีข้อสงสัยว่างานนี้งบของทอ.ซึ่งแน่นอนคืองบของกระทรวงกลาโหมที่จัดให้คำถามคือทำไมงบตรงนี้มาอยู่ กับทอ.น่าจะเป็นงบข้าราชการในพระองค์ ประกาศกองทัพอากาศเรื่องผู้ประกาศชนะการเสนอราคาจ้างปรับปรุง ห้องที่ประทับพร้อมระบบเกี่ยวข้องกับ บ.พระที่นั่งแบบ Boeing 737-800 นะครับ โดยวิธีเฉพาะเจาะจง Hotel Sierra Mandarin VS นี่อะไร ขึ้นชื่อว่า Hotel Sierra นี่ก็จะเป็นเครื่องบิน พาณิชย์นะครับเครื่องบินพาณิชย์ ก็เหมือนกับเครื่องการบินไทยเครื่องไทยสมายทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นด้วย Hotel Sierra SS นะฮะ ตามที่กองทัพอากาศได้มีการจัด โครงการปรับปรุง สภาพห้องที่ประทับพร้อมระบบที่เกี่ยวข้องกับเครื่องแบบพระที่นั่ง Boeing 787-800 หมายเลขทะเบียน HSMVS โดยเฉพาะเจาะจงนั้น ปรับปรุงสภาพห้องที่ประทับ พร้อมระบบที่เกี่ยวข้อง บพระที่นั่ง Boeing 787-800 หมายเลข ทะเบียน HSMVS จำนวน1งานผู้ได้รับการเลือกคือบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนส่งออก ขายส่งขายปลีกผู้ผลิตโดยเสนอราคาเป็นเงิน750ล้านบาทถ้วน รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่าขนส่ง ค่าจดทะเบียนค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ2 กันยายน 2563นะครับ พลอากาศโทภานุวัฒน์เปี่ยมศรีจกชอ.ทบ.จ้างการบินไทยปรับสภาพ ห้องที่ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง MHV MVS 750 ล้าน นี่ครับ อันนี้ก็ผู้ชนะราคากลางกองทัพอากาศเจาะจงตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ขอ search ไปดู คำว่ากองทัพอากาศหน่อยแล้วกันนะฮะ กองทัพอากาศจะว่าไงบ้างนะครับข่าวนี้มาดูแบบล่าสุดกันเลย ล่าสุดบอก กองทัพอากาศ ขอชี้แจงเหตุผลที่ ใช้ปรับปรุงงบห้องน้ำบน VVIP 54 ล้าน ตรวจสอบได้ ก็คือตอนนี้เป็น2ก้อนนะครับถ้าอย่างนั้นนะแฟนรายการ Bright TV นะฮะขอบคุณ Bright TV นะ เครื่องบิน VVIP จากกรณีที่ มีการเผยแพร่เอกสารราคากลางการใช้งบประมาณปรับปรุงห้องน้ำรับส่งบุคคล VIP เครื่อง Airbus VVIP Airbus A340 500 นะครับรหัส HS VYE จำนวน1ห้อง มูลค่า 54 ล้าน.43 ล้านบาทของกองทัพอากาศ กองทัพอากาศบอกว่าเป็นเอกสารจริงนะครับ เป็นเอกสารจริงนะครับและข้อมูลที่เปิดเผยในเว็บไซต์ของกรมช่างทหารอากาศ ตามกฎหมายป้องกันการปราบปรามทุจริตแห่งชาติพร้อม ระบุว่าการปรับปรุงห้องน้ำ54 ล้านบาทถือว่าไม่แพง กว่าราคาท้องตลาดและยังสามารถตรวจสอบจากเว็บไซต์การดัดแปลงอากาศยานที่เปรียบเทียบได้อย่างสมเหตุผล นอกจากนี้กองทัพอากาศยังระบุว่าการปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินไม่ได้ปรับปรุงง่ายเหมือนห้องน้ำบ้าน เนื่องจากมีการวางระบบท่อแบบใหม่เป็นวิศวกรรมราคาสูงใช้เทคนิค ของประเทศเยอรมันและเครื่องบินดังกล่าวเป็นเครื่องบินมือสองที่ต้องซื้อต่อจากการบินไทย และได้มีการปรับปรุงมาแล้ว1ครั้งด้วยการเปลี่ยนเก้าอี้ที่นั่งของเดิมผ่านการใช้งานมาและครั้งนี้เป็นการปรับปรุงใช้ห้องน้ำครับ นี่ครับแล้วคนนี้ก็บอกว่าหนี้สาธารณะไทยเพิ่มขึ้นเกือบ1ล้านล้าน ภายใน1ปีหนี้สาธารณะไทยนะฮะ กันยายนปี2563 6,918,001 ล้านบาทนะครับ หนี้สาธารณะประเทศไทย กันยายนปี2563ครับ 7,848,155 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นอีก นะฮะ อ๋ออันนี้ข่าวเดียวกันครับราคานี้เหมาะสมแล้วนะครับ ราคานี้เหมาะสมแล้ว กองทัพอากาศจัดส่งเครื่องบินจากชาวอุบลสู่พี่น้องสุราษฎร์ อันนี้เขาถามนะครับอันนี้ สงสัยทำไมราคากลางเจ้าเดียวมีเหตุผลอะไร ที่ใช้ ราคาหนึ่งเจ้าในการกำหนดราคากลางแล้วบริษัทนั้นไม่ เป็นผู้ผลิตรายเดียวในประเทศไทยขนาดอาศัยมาตรา 56 วงเล็บ 2 ของพรบ ซื้อจ้างยังไม่สามารถกำหนดราคากลางเจ้าเดียวผู้จำกัดด้วยวอ 602 และกองทัพอากาศทำไม่ได้ โอ้โห นี่รีทวีตไปเยอะเลยนะครับ ข้อความนี้ จากคุณมินิปรับปรุงห้องน้ำ1ห้อง งบ 54 ล้าน น้ำท่วมเปิดรับบริจาค ราคา 54 ล้าน แสดงว่านี้มันเจาะเป็น2เรื่องนะครับแฟนรายการนี้ นี่ฮะ ปรับปรุงห้องน้ำ 54 ล้าน ช็อกกองทัพอากาศปรับปรุงห้องน้ำแบบ VVP 54 ล้านนะครับ นี่ ทบ.แจงสมเหตุผลเครื่องบิน VVIP 1 ห้องราคา 54 ล้าน นี่ครับ 13 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ 13 ชั่วโมงที่แล้ว จากมติชนครับ สมเหตุผล สั้นๆครับ ไม่มีอะไรมากเลย ก็ยันไม่แพงใช้เทคนิคเยอรมันกองทัพอากาศแจงปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบิน ระบุไม่แพงเกินจริงเป็นราคาท้องตลาดตรวจสอบได้ ปรับปรุงหรือล้างผ่านออกมาชี้แจงราคาขนาดนี้ เปิดงบห้องน้ำหรู เนี่ยเป็น2ส่วนเนี่ยครับ เป็น2ส่วน ใน Royalist Marketplace ก็บอกเครื่องบินส่วนตัวแล้วงบก็เอากองทัพอากาศไป ปรับปรุงเพื่ออะไรก็เป็น2เรื่องนะครับ ใน Royalist Marketplace บอกว่า แถมพวกเอกสารตกแต่งเครื่องบิน 750 ล้านใครจ่าย นี่ครับ นี่ฮะ นี่เป็น2เรื่อง ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าดูจากตรงเนี้ย โทษนะครับ เวียนหัวนิดนึง ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ย ผมเห็นเหมือนกันว่า ทวิตเตอร์ของอาจารย์ประวินนะ ทวิตเตอร์อาจารย์ประวิน ทวิตเตอร์อาจารย์ประวิน เขาพูดถึง ไอ้เนี่ยฮะ750 ล้านเนี่ยนะฮะ หรือ Royalist Marketplace ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ นี่ฮะอาจารย์ประวินพูด แต่ไม่ตรงนะ ขออาจารย์ประวินไม่ตรง อ๋อ ไม่ใช่ ขออาจารย์ประวินบอกสร้างส้วมบนเครื่องบิน 54 ล้าน แต่บริจาค ภาคใต้ 50,000 แถมเป็นเงินบริจาคอีกต่างหาก อาจารย์ประวินคงเข้าใจ ว่าสร้างส้วมของทบอ่ะ 54 ล้าน แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คนละส่วน อันนั้นต้องเป็น 750 ล้าน 750 ล้าน อันนี้ส้วม 40,000 เหรียญที่ไหนอะ ครับผม อ่ะ อันนี้ก็ได้เห็นกันนะครับว่า กองทัพอากาศเอาเงิน 50 ล้านบวก 750 ล้านนะครับ ไปสร้างเครื่องบินใหม่ ไปปรับปรุง สร้างห้องใหม่เครื่องบินของทอ.แล้วกันนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ